นี่คือกรูตอง ขนมปังอบกรอบที่ทำง่ายๆ แถมอร่อยแบบสุดๆ ButterWiz วันนี้ชวนมาทำขนมปังกรูตองรสทรัฟเฟิลที่เอาไว้กินเล่นเคี้ยวเพลินๆตอนดูหนังกัน เริ่มจากหั่นขนมปังอะไรก็ได้ให้เป็นลูกเต๋าประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่ชามแยกเอาไว้ หลังจากนั้นก็เอาเนยเค็มประมาณ 50 กรัม เอามาเข้าไมโครเวฟให้ละลายครับ พอละลายเสร็จก็เอามาราดลงในขนมปังที่เราหั่นไว้เมื่อกี้เลย หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้ทั่วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปอบต่อ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทย อาจจะไม่ต้องปรุงเยอะมากครับ เพราะเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องทรัฟเฟิลต่อ พอคลุกให้เข้ากันดีก็เอามาใส่ air fryer ได้เลยครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นเตาอบธรรมดาได้ครับ แล้วเราจะอบเขาด้วยอุณหภูมิประมาณ 165 องศา นานประมาณสัก 15 นาทีครับ พอผ่านไปได้ครึ่งทางอย่าลืมเอาเขามาเขย่าสักหน่อยนะครับ จะได้เหลืองกรอบทั่วกันดี พอครบ 15 นาทีก็จะออกมาเหลืองสวยประมาณนี้เลย จากนั้นก็เอากลับมาใส่ชามเดิม แล้วก็โรยด้วยผงทรัฟเฟิลลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กรูตองรสทรัฟเฟิลของเรา จะบอกว่ากรอบหอมเนยแล้วก็กลิ่นทรัฟเฟิลแบบสุดๆเลย ถ้าเก็บใส่กล่องแบบปิดสนิทเนี่ยอยู่ได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะขอบอก จะเก็บไว้กินเล่นหรือใส่กับผักสลัดก็ได้หมดเลยครับ